The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Article Podcast จาก The Enterprise อีกครั้งหนึ่งครับ จะเป็น podcast ที่จะรวบรวมข่าวสารความรู้สนุกๆนะครับ เกี่ยวกับข่าว IT Business Innovation แล้วก็ Digital Transformation เนี่ย มาเล่าให้ทุกคนฟังประมาณ 5-6 นาทีนะครับ วันนี้เนี่ยมีข่าวสนุกเกี่ยวกับตัว Instagram นะครับสำหรับสาย Social Marketing เนี่ย ทาง Instagram นะครับเขาประกาศที่จะ ทำตัว ฟีเจอร์ใหม่นะครับ เรียกว่า Collab แล้วก็ออกฟีเจอร์ใหม่เนี่ยเข้ามาเพียบเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือทาง Instagram เขาประกาศมานะครับว่าเขาจะ launch ตัวฟีเจอร์วันที่ 21 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ มีดังนี้นะครับเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกับทางตัว TikTok เนี่ยที่เป็น competitor ของเขานะฮะ สิ่งที่เขาจะ launch ออกมาเนี่ยน่าสนใจมากคือเขาจะเรียกฟีเจอร์ว่า Collab นะครับ ก็คือสามารถจะ collaborate ระหว่างผู้โพสต์1คนกับอีก1คนได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขา launch ออกมาคือเขา improve ตัว music นะครับ สามารถใส่เรื่องของเพลงการ interact กับเพลงที่เข้าไปอยู่ใน Reel ได้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก Reel นะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างฮิตมากก็คือ สามารถโพสต์วิดีโอยาวๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโพสต์ผ่านเข้าไปในตัว Instagram ได้ ก็ถือว่าเป็นตัวเปรียบเทียบระหว่าง TikTok เนี่ยที่เป็นคู่แข่งตลอดกาลกันนะครับ เพราะว่าศึกระหว่างการทำวิดีโอ short เนี่ยมันค่อนข้างจะ compete กันหนักมากนะฮะ ทีนี้ อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจของตัว Instagram เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเปิดให้ทาง คนที่โพสต์เนี่ยสามารถโพสต์ผ่านตัวเดสก์ท็อปได้ด้วยนะครับ ไม่ได้สามารถทำได้ผ่านมือถืออย่างเดียว ก็อาจจะทำให้ตัว Marketer เนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสามารถโพสต์ทางเดสก์ท็อปได้นะฮะ ทีนี้เรามาดูกันนิดหนึ่งว่าไอตัว Collab เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับเขาบอกว่าเวลาเราจะโพสต์อะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถ invite account อีก account หนึ่งเนี่ยเพื่อมา collaboration กับเราได้นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรา invite แล้วบุคคลท่านนั้นที่เรา accept เขา accept มาแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้โพสต์เนี่ยไปแสดงอยู่บน ฟีดของaccount ที่เรา invite มาได้ด้วยนะครับอารมณ์เหมือนถ้า marketer เนี่ยต้องการจะให้ influencer แต่ละคนเนี่ยเขาโพสต์ไปอยู่บนเพจ ฟีดของเขาเนี่ยเราก็สามารถจะ invite เขานะครับถ้าเขากด accept ปุ๊บเนี่ยฟีดของเขากับเราเนี่ยมันก็จะขึ้นโพสต์เดียวกันเลย ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับไม่ต้องไปขอ password หรือไปขอให้ influencer เนี่ยโพสต์อะไรที่มันยากๆ marketer อาจจะสามารถเตรียมทั้งหมดเลยแล้วก็กด accept นะครับ ทีนี้มันดีขึ้นไปอีกกว่านั้นคือ เวลาเขาแชร์แล้วเนี่ยไอ้ view post like เขาหรือคอมเมนต์อะไรพวกนี้มันจะรวมกันเลยนะครับ มันจะทำให้ marketer สามารถ track เรื่องของ Insight หรือว่าเรื่องของการ engagement เนี่ยได้เร็วและก็สะดวกมากขึ้นนะครับ ถือว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์นัก social marketer ได้อย่างสูงเลยนะครับ กับอีก 2 ฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับ Music นะครับเขาก็พยายามจะเข้ามาแข่งกับตัว TikTok แหละนะครับเขาออกตัวฟีเจอร์ 2 ตัวขึ้นมาคือตัว Super Beat กับตัว Dynamic Lyric นะครับ จริงๆ คนที่เล่น TikTok อาจจะบอกว่าเอ้ยมันน่าจะมันเก่าไปแล้วหรือเปล่าใน Instagram ก็ค่อยๆ ตาม TikTok มานะครับในเรื่อง Music ตัว Super Beat เนี่ยจะเป็นตัว Intelligent ที่มันจะเป็นเอฟเฟกที่จะตอบสนองกับ Music หรือเพลงที่เขาใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นถ้าใส่เพลงที่มัน ตื่นเต้นหน่อยเนี่ย มันก็จะใส่สามารถทำเอฟเฟกที่มันสามารถสอดคล้องกับ beat ของเพลงนั้นได้นะครับ เหมือนที่เราเห็นในพวกตัวที่เขาโพสต์ใน story อะไรพวกนี้ก็จะมีเอฟเฟกพวกนี้เหมือนกันแต่ไม่ต้องพัฒนาเองแล้วนะครับ อันนี้เราสามารถใส่ได้เองเลย ส่วนตัว Dynamic Lyric เนี่ยก็เป็นบทความไม่ใช่บทความขอโทษทีครับ เป็นเนื้อเพลงนะครับ เป็นแบบ 3D ที่มันก็จะลอยไปลอยมามีเอฟเฟกตาม groove ของเพลงต่างๆได้นะครับ มันก็จะทำให้ Instagrammer ทุกคนเนี่ยสามารถ apply ฟีเจอร์นี้แล้วก็ไปเล่นในเอฟเฟกต่างๆได้นะครับผม จริงๆแล้วข่าวมันก็จะมีประมาณนี้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยInstagram ก็ยังตาม TikTok อยู่ในหลายส่วนนะครับ แต่ว่าผมมองว่า ศึกของการแข่ง short video เนี่ยตอนนี้เนี่ยวิดีโอประมาณ 10 นาทีหรือ 20 นาทีค่อนข้างจะไม่ได้ฮิตมากนะครับ short video ที่มีความยาวต่ำกว่า 1 นาทีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคอนเทนต์ที่ทาง marketer นี่ให้ความสนใจ แล้วก็ในแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Instagram TikTok หรือแม้กระทั่ง YouTube เองเนี่ยเขาก็ลงมาเล่นกับตัวนี้ แล้วก็อาจจะเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าความสนใจของคนเนี่ยก็หันเหไปทางฝั่งนี้ เราคงต้องมาดูแล้วนะครับว่า ศึก short video เนี่ยใครจะเป็นผู้นำกันแน่นะครับ ซึ่ง TikTok เขาตอนนี้เขานำไปไกลละ แล้วก็ Instagram กับ YouTube ก็เริ่มจะเข้ามาเป็นผู้แข่งขัน เป็นผู้เล่นที่จะเข้ามาจัดการตัว short video ที่มีความต่ำกว่า 1 นาทีได้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย Instagram เขาก็บอกอีกว่าเขาสามารถให้โพสต์วิดีโอผ่านเดสก์ท็อปได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์เปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วก็โพสต์ได้เลย ก็น่าจะทำให้ marketer ทำงานนี้ง่ายมากขึ้นนะครับผม ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงผมฝากติดตาม The Enterprise Article Podcast ขอบคุณมากครับ
The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน